สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ๊ะจังรีวิว On Tour นะคะ EP นี้เราจะมารีวิวของกิน ทุกคนมองรอบๆเลยจ้า <laughs> ร้านนี้ชื่อร้าน สมอร์ ฮิลล์ นะคะ แล้วของกินที่ว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวไปดูค่ะ ตามมาเลยจ้า <laughs> มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ตอนนี้ทางร้านมีเราเป็นคนแรกที่มานะคะ ขณะนี้เวลา10โมงหรือยัง ไปจ้ะ ร้านอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกว่าเป็นร้านเกี่ยวของกินอะไร ไปดูจ้ะ อยากจะบอกว่าวิวดีมากเลยอะมองเห็นทะเลด้วย แต่เขาขายอะไรนะ <laughs> ไปดูจ้ะ พี่ร้านเปิดหรือยังคะ ร้านแกเพิ่งสร้าง ร้านพี่เขาเพิ่งสร้างใหม่ โอ้
When I close my eyes, I see your face. A memory that doesn't fade away.
ขอจะได้กิน ขอบก่อนจ้ะ
I wish I could remove you from my mind. I wish I could remove you from my mind.
เกาะที่เห็นอันนั้นนะคือเกาะช้างนะคะ
And
คือมองเห็นวิวเกาะช้างเลย สวยมาก
now you say, oh, I can't succeed.
มาค่ะ
You're here.
แล้วเขาเป็นร้านขายอะไร <laughs> ไปจ้า
Close my eyes, I see your face. A memory that doesn't fade away. I wish I could remove you from my mind. I wish I could remove you from my mind. And now you say, oh, I can't succeed.
สวัสดีค่ะ
You're here to stay.
ทุกคนมันคือร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านเขาเพิ่งทำใหม่นะคะ อาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่วิวดีมาก สวัสดีค่ะ อันนี้ร้านขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพิ่งเปิดหรือเปล่าคะพี่
When I close my
อันนี้สั่งอาหารได้เลยไหมคะ
your face,
ค่ะ มีเมนูอะไรบ้างคะพี่
that doesn't fade away.
อันนี้เส้นหมี่ต้มยำกุ้งนะคะ ปกติมันจะมีก้างแต่พี่เขาบอกว่าวันนี้ก้างหมดนะคะ นี่เรากินกับวิวแบบนี้นะคะ เลิศเลิศร้าน Small Hill นะคะ ที่เราบอกว่า วิวหลักล้านราคาหลักสิบ ดีมากค่ะทุกคน สวยมาก เส้นหมี่ต้มยำ อร่อยมาก ปกติพี่เขาก็จะมีก้าง แต่วันนี้ก้างหมดเหลือแต่กุ้ง
มีกั้ง
<laughs>
มีกั้งมีหมึกจ้ะ เดี๋ยวต่อไปน่าจะมีปู
ต่อไปก็จะมีปูด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่จะมีเมนูเพิ่มอ่ะจ้ะเดี๋ยวร้านเสร็จ100%จะมีเมนูเพิ่มจะมีปูจะมี
มีกุ้งนะคะ อืม
ซีฟู้ด
อร่อยมาก
มาจ้า
เปิดจ้าแต่โต๊ะเต็มจ้า
จ้าแล้วที่มันทุกวันอีกหนึ่ง ตอนเย็นถ้าฝนตกแล้วน้ำก็จะเป็นสีแดง ถ้าเป็นทะเลจะสี
บอกเลยว่ามันอร่อยมากต้องเบิ้ล ชามแรกหมดไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นชามที่สองนะคะ หมึกมาพอดีค่ะ
มันแข็ง
<laughs> หมึกมาพอดีพี่เลยก็ให้ทานหมึกเพิ่มนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เมนูเดิม ต้มยำกุ้งหมึกจ้า เส้นหมี่ หน้าตาคือดีมาก บอกหมึกมันสดมาก
ที่จะข้ามไปเกาะช้างอ่ะ
หมึกสดมาก พี่หมึกสดมากเลยอ่ะ
อ๋อจ้ะ กุ้งก็สดนะ
หมึกกุ้งสดมาก คนที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ
กินหมดไหมเนี่ย
ต้องมาจ้ะ ร้านนี้นะคะ
ต้องหมดสิ
ก๋วยเตี๋ยวหลักสิบวิวหลักล้านนะคะ
กินหมดไหมเนี่ย
มันมีอยู่จริงทุกคน
อ๋อเฮลซ์บลูบอยน้ำแดง
เดี๋ยวรอให้น้องก่อน เอาแต่ผักกับหมู
EP นี้ลาไปก่อนนะคะ ขอตัวไปกินก่อน บ๊ายบาย
ร้านก๋วยเตี๋ยววิวหลักล้านราคาหลักสิบมีอยู่จริงนะคะทุกคนเอ๊ะจังขอแนะนำร้าน สมอร์ ฮิลล์ เลยจ้า ร้าน สมอร์ ฮิลล์ อยู่จังหวัดตราดนะคะ เมื่อถึงจังหวัดตราดขับรถเข้ามาผ่านถนนสุขุมวิทเจอสามแยกโพธิกิจเลี้ยวขวาเข้ามาเลยจ้า แล้วก็ขับตรงไปนะคะ ก็คือเข้าทางซอยอ่าวตาลนะคะ อยู่ใกล้ๆกับท่าเรือเฟอร์รี่ที่จะไปเกาะช้างนะคะ ตอนนี้ร้านเจ้าของร้านชื่อพี่กบบอกว่าร้านเสร็จแค่ 40% ต่อไปจะมีกาแฟด้วยนะคะ ถ้าเกิดคนไหนสนใจอยากทานก๋วยเตี๋ยววิวดีๆนะคะ มาเลยจ้า สมอร์ ฮิลล์ จังหวัดตราดรับรองว่าเลิศสุดจ้า